สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลแถลงผลงานสำคัญในรอบ 3 ปี ภายใต้แนวคิด The Premier by depa ชูความเป็นแถวหน้าด้านการส่งเสริมและพัฒนาประเทศ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในทุกมิติ ทั้งภาคเศรษฐกิจ สังคม และความร่วมมือระดับนานาชาติ ผ่านผลสำเร็จกลไกส่งเสริมและสนับสนุนที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมเผยแผนการดำเนินงานปี 2564 ในการเป็นองค์แถวหน้าที่ส่งเสริมและนำพาไทยสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างยั่งยืน
วันนี้เป็นวันที่ครบรอบจริงๆก็เป็นผลการดำเนินงาน 3 ปีของดีป้านะครับเราตั้งมาเมื่อวันที่ 23 มกราคม 60 จริงๆเป็นพระราชบัญญัติเฉพาะให้หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่จะทำให้เศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ยเข้าสู่ระบบดิจิทัลนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราดำเนินการมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำให้คนไทยทั้งหมด 67 ล้านคนเนี่ยมี literacy นะครับเราพยายามอย่างหนักหน่วงเลยกับเด็กนักเรียนที่จบกลับมาใหม่นะครับมาทำงานด้วยกันเพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจแบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมรองรับในเรื่องของ AI Big Data Cloud Computing นะครับ IoT หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในวิวัฒนาการใหม่ๆในอนาคตนะครับเราส่งเสริมให้เกิดตัว Digital Startup ที่จะเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นผลงานที่เราทำไม่ได้คนเดียวแต่เราทำกับเพื่อนก็เลยมาแถลงให้ทุกคนได้รับทราบกันปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าการเตรียมพร้อมรองรับเนี่ยมันคือการสู่การปฏิบัติการปลุกชีวิตคนไทยที่เงียบเหงามา8 ปี8 เดือนนะครับเข้าสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่คือเศรษฐกิจใหม่สังคมใหม่เนี่ยเราคิดว่าเราต้องพร้อมอะไรบ้าง 1. การลดต้นทุน 2. เพิ่มรายได้ 3. หาวิถีชีวิตใหม่ทั้ง2 scenario แรกโควิดยังอยู่กับเรา scenario ที่ 2 โควิดดีขึ้นนะครับ